สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ JK.Maintenance by ช่างโจ นะครับ คลิปวันนี้นะครับก็ จะเป็นการแนะนำวิธีการ นะครับถอด นะครับชิ้นส่วน แล้วก็ประกอบทำความสะอาดนะครับ เติมสารหล่อลื่นก็คือการ ซ่อมบำรุงเชิงป้องกันหรือ pm นั่นเองนะครับ สว่านโรตารี่ hitachi สามระบบ รุ่น dh ยี่สิบสี่ ph นะครับ จะเป็นของ hitachi หรือ hikoki นะครับเป็นแบรนด์ใหม่ก็ก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับผม ผมได้เคยทำคลิป ตัวนี้ไปแล้วหนหนึ่งนะครับ จะเป็นระบบตอนนั้นจะเป็นคลิปการเปลี่ยนทุ่นนะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟฟ้าของของด้านของไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับตัวเดียวกันครับ และผมเคยได้เคยบอกไว้ว่าสำหรับระบบเฟืองครับผมจะติดไว้ก่อนแล้วจะมาทำอีกคลิปหนึ่งครับตอนนี้ผม พร้อมที่จะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้ชมครับผมวิธีถอดล้างทำความสะอาดประกอบโดยละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ทำยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอด ลูกบิดปรับระบบออกแล้วนะครับ ต้องถอดลูกบิดปรับระบบออกก่อนนะครับแล้วถึงจะถอด อชุดเสื้อเฟืองออกมาได้นะครับสำหรับวิธีการ ถอดประกอบลูกบิดปรับระบบตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะแยกคลิปคลิปต่างหากนะครับผม อีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับในการวิธีการถอดประกอบ นะครับซึ่งมีทั้งถอดสองระบบและสามระบบนะครับตอนนี้เป็นสามระบบแล้วค่อยดูในลิงก์อีกทีนะครับ ตอนนี้ผมได้ถอดออกมาแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็ต้องถอด นะครับ ชุดซีลกันฝุ่นครับ ตอนนี้เราก็ได้ถอด นะครับ เสื้อเฟืองออกมาแล้วนะครับก็จะเหลือ แต่ระบบนะครับที่เห็นนี่นะครับ ก็เป็นระบบเฟืองขับส่งกำลังนะครับ ก็พยายามจดจำไว้นะครับว่าตำแหน่งไหนอยู่ยังไงนะครับ นะครับมันจะมีเพจ ล็อก ถอด ชุดเพลา จับดอกออกนะครับ ถอดแยกออกมานะครับ ชุดนี้ตอนประกอบจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตอนประกอบจะอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับถอดยกออกมาก่อนได้เลยนะครับชุดนี้นะครับ นะครับมีแหวนรอง เพลาจับดอกนะครับ ชุดนี้ก็แยกออกมานะครับต่างหาก นี่ครับ กดสปริงนะครับ ออกมาอย่างนี้ นะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นนี้ ครับอย่างนี้นะครับชิ้นส่วน นะครับซีล กันกระบีนะครับ แล้วก็ออกมาแล้วทำความสะอาดด้วยนะครับ ก็จะเหลือชุด นะครับ ลูกสูบ จะอยู่ด้านในนี้นะครับเคาะออกมาด้วยนะครับเคาะออกมาด้วยเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดนะครับ นะครับถอดมาแล้วนะครับ ส่วนตรง ชุดสากกระทุ้งนะครับสากกระทุ้งดอกข้างในนะครับก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถอดออกมานะครับ เพราะ ถอดออกมาแล้วจะใส่ยากนะครับลำบากมากครับถ้าไม่มีเครื่องมือเฉพาะนะครับ วันนี้ก็ เราก็ ล้างได้เลยครับด้านในเราจะทำความสะอาดนะครับเช็ดเช็ดให้สะอาดนิดหน่อยไม่จำเป็นต้องเอาน้ำมันเบนซินใส่เข้าไปข้างในนะครับเพราะว่ามันจะมี เอ่อเป็นเป็นโอริงเป็นซีลนะครับล็อก หัวของ ลูกสูบไว้นะครับเดี๋ยวโอริงจะเสียสภาพนะครับลองแยกโอริงเพราะด้านในนี้เราจะอาจจะเช็ดๆเฉยๆนะครับด้านใน ส่วนชุดนี้เราก็ล้างได้เลยครับล้างด้านนอกได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับนะครับสำหรับ โอเลี้ยงลูกสูบนี้ก็ เราก็ถอดออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ล้างทำความสะอาดได้ สะดวกนะครับนี่ครับแยกมานะครับเป็นโอริงสีเขียวนี่นะครับ ตรงนี้จะใช้หกเหลี่ยมนะครับถอด ข้อเหวี่ยงนะครับหรือลูกเบี้ยวออกมานะครับตัวนี้จะมี สองตัวนะครับ เดี๋ยวถอดกันครับ โดยใช้ประแจหกเหลี่ยมสี่มิลนะครับถอด ครับถอดน็อต สองตัวที่ล็อก แกนเพลาเฟืองยาวแล้วก็ข้อเหวี่ยงอยู่นะครับ ถอดออกมาครับ นะครับ ที่เหลือก็คือ จะเป็นขั้นตอนของการล้างทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำมันเบนซินก็เหมือนกับทุกๆคลิปของผมครับลักษณะเดียวกันนะครับระวังเรื่องโอลิงเฉยๆนะครับระวังเรื่องโอลิงแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาประกอบกันครับ ครับเมื่อผมได้ทำการล้างทำความสะอาด ชิ้นส่วนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมา แยกเป็น โซนๆไปนะครับแยกเป็นโซนๆไป โซน กระบอกสูบลูกสูบแหวนนี่นะครับจะอยู่โซนนี้นะครับชุดนี้เป็นชุดเฟืองขับนะครับเป็นเฟืองคัด เฟืองยาวเฟืองขับนะครับระบบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดของ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับและเฟืองแกนยาวนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาขับนะครับเพลาจับดอก ซึ่งจะใส่ หลังสุดนะครับหลังสุดชุดนี้ก็เป็นชุดเสื้อนะครับเป็นชุดเฮาซิ่งแล้วก็โอริงต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบ ชุดของใครของมันไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการ นะครับต่อการ ประกอบนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนจะได้ครบถ้วนด้วยนะครับเช็คเป็นตัวๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันที่นะครับมาเริ่มกันที่ ตัวเสื้อก่อนนะครับอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่ สามสี่ ชิ้นนะครับ ตัวนี้จุก ยางนะครับ ตัวนี้จุกยางก็ จะปิดรูนี้จะเป็น นะครับเล็กๆนี่นะครับ เป็นพอร์ตหายใจนะครับเป็นเป็น พอร์ตระบายอากาศ นะครับ เราก็จะปิดจุกนี้เข้าไปนะครับจุกในจุกนี้ก็จะมีเป็น ลักษณะของ สักหลาดนะครับยัดข้างในอีกทีนะครับ ปิดไว้ไม่ให้ จระบีเข้าได้นะครับ ก็ปิดลงไปอย่างนี้นะครับ โอเคครับมาปิดตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ โอลิงนะครับ โอลิงด้านในนี้นะครับด้านลูกปืนหัวทุ่นนะครับ ด้านลูกปืนหัวทุ่นตัวนี้ซับเป็นจระบีเป็นโอลิงสำหรับการจระบีออกมาทาง แกนทุ่นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้ที่เราแยกล้างเพราะว่า กลัวน้ำมันเบนซินจะไปทำให้ โอลิงบวมนะครับ โอเคครับทีนี้จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น โอลิงนะครับก็จะเป็น โอลิงลักษณะของซีล กันจระบีออก บีบด้าน ตัวเสื้อกับ ตัว นะครับเสื้อของเฟืองนะครับ กับตัวเสื้อของเกียร์ข้างในภายในนะครับที่เป็นอลูมิเนียม โอเคครับ ตอนนี้ก็ ตัวเสื้อ ชุดเสื้อทั้งหมดนี้พร้อมแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นชุด ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นชุดเฟืองนะครับเฟืองที่จะขับ รับกำลังขับนะครับมาขับเพลาจับดอกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราก็จะ ประกอบไปตามสเต็ปนะครับ ก็จะอยู่ท่านี้นะครับ นี่ครับก็จะอยู่สภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาประกอบนะครับตอนนี้ก็ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับใส่ทีหลัง ตัวนี้จะเป็นลูกปืน กับ ชุดนะครับหมวก เฟืองตัวท้ายตัวนี้จะมีที่ไปจับ ขับกับเจ้าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับแล้วก็จะไปใช้ร่วมกับชุดเพลา ยาวปลายปลายเพลายาวตัวนี้นะครับจะเป็นตัวขับ เดี๋ยวว่าอีกทีครับตัวนี้ เราจะใส่ไปที่เสื้อนะครับ ทีนี้ก็ เราจะนำ นะครับเราจะนำข้อเหวี่ยงนะครับ มาประกอบ เข้าไปที่ตัวเสื้อนะครับ พร้อมกับใส่ลูกสูบกระบอกสูบไปด้วยนะครับ นี่ครับ เราต้องใส่ไปพร้อมๆกันครับเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ โอลิงลูกสูบ แล้วก็ใส่ ครับล็อกล็อกหกเหลี่ยมล็อกนะครับแต่ว่าจะใส่น้ำยากันคายสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้จะใส่น้ำยากันคายเล็กน้อย ผมจะใส่น้ำยาล็อกไทนะครับเบอร์สองสี่สามเนี่ยครับเป็นน้ำยากันคายสี ออก น้ำเงินน้ำเงินนะครับ จะเป็นเกรดที่ กลางๆครับคือ กันคายแต่ว่า ไม่ได้ล็อกตายซะทีเดียวครับเผื่อเผื่อถอดเข้าถอดออกครับ ครับใส่ไปปลายไปนิดหน่อยนะครับ นี่ผมก็จะประกอบเข้าไปนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็น นะครับ ชุดขับด้านข้างนี้นะครับ ชุดพวกเฟืองคลัตช์นี่นะครับผมก็จะเฟืองคลัตช์ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ผมจะใส่ลูกปืนนะครับเบอร์หกศูนย์หกตัวนี้นะครับเป็นลูกปืน นะครับที่จะใช้คู่กับ นะครับ เฟือง หมวกคลัตช์ตัวนี้นะครับ จะใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ปกติเวลาเราถอดสว่านแยกออกมานะครับ โดยมากสองตัวนี้จะไม่หลุดออกมาด้วยครับจะอยู่ในเสื้อ นะครับจะอยู่ในเสื้อนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ลูกปืนตัวนี้ เข้าไปในเสื้อ พลาสติกก่อนนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะใส่ตัวเฟืองหมดตัวนี้ ตามเข้าไปนะครับ เพราะว่าจะง่ายกว่าที่เราจะใส่หมวกตัวนี้ที่ปลาย เพลาขับ แล้วประกอบเข้าไปถ้าใส่อย่างนี้แล้วประกอบเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างจะ ร่องห่างจะมีน้อยมากๆครับจะใส่เข้าไปที่ลูกปืนยากนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ถ้าใส่เข้าไปที่หลังด้านนี้จะใส่ง่ายกว่าครับขอให้ชุดนี้เข้าไปอยู่ข้างในก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้เราก็ จะจะใส่ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสปริงตัวนี้ครับ สปริงกด ชุดแผ่นเพจ ปรับระบบนะครับ ตัวนี้จะมีที่ปรับ เจาะ เหล็กนะครับ เจาะคอนกรีตแล้วก็สกัดนะครับ จะเป็นชุดนี้ครับ ตัวนี้จะมีสามง่ามเห็นไหมครับ สปริงจะอยู่อย่างนี้ครับ สปริงจะอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นสปริงจะเป็นตัวดัน ตัวนี้เวลาปรับระบบนะครับ จะดันเพจตัวนี้ ทีนี้ ถ้าใส่แบบนี้จะอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงแล้วแต่สะดวกนะครับ ว่าใครจะใส่แบบนี้ หรือว่าจะใส่เข้าไปที่รูด้านในก่อนนะครับรูด้านในจะสังเกตว่าจะมี ร่องสำหรับใส่สปริงนะครับ แล้วก็จะเป็นร่อง เราไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ จะค่อนข้างจะมืดสักนิดนึง นะครับ ในร่องนี้นะครับ ผมจะเอาสปริงชุบจาระบีแล้วก็ใส่เข้าไปก่อนครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมใส่สปริงเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้ ทีนี้ก็ ผมจะทาจาระบีไว้ข้างในก่อนครับ เพื่อให้หล่อลื่น ระบบเฟืองนะครับ สักนิดนึง นะครับ แต่จริงๆเดี๋ยวเราเวลาเราทาเฟืองข้างนอกเข้าไปเนี่ยก็จะมีจาระบีเข้าไปเองนะครับตัวนี้เราก็จะทาไว้อยู่แล้วด้วย นะครับตัวนี้ชุดนี้เสร็จแล้วนะครับชุดนี้เสร็จแล้ว ต่อไปผมจะใส่ เฟืองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเติมจระบีเฟือง ขัดที่อยู่ด้าน ในนะครับตอนแรกที่เราไม่ได้ทาจระบีไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมให้หลังด้านนี้ครับ ผมจะเห็นไหมครับจะเห็นเฟืองเห็นอยู่ไหมครับเห็นฟันเฟืองนะครับข้างในนี้ ผมจะเติมจระบีเข้าไปด้านนี้นะครับ และแต่สะดวกนะครับแล้วแต่ใครจะเติมก่อนตั้งแต่แรกก็จะง่ายสะดวกขึ้นนะครับจะไม่ต้องมาเติมทีหลังเพราะรูมันค่อนข้างจะเล็กนะครับ สำหรับ วิธีการประกอบ สวิตช์นะครับหรือลูกบิดปรับระบบเนี่ย ผมจะลงไว้นะครับ ใน ใต้คลิปครับจะเป็นลิงก์ใต้คลิปครับซึ่งผมได้ทำไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้ง การประกอบ นะครับด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูใต้คลิปนะครับผมผมขออนุญาตข้ามไปครับ แล้วก็จะปรับไปที่เจาะคอนกรีตนะครับ ก็ สรุปว่านะครับ ล้างทำความสะอาด เรียบร้อยนะครับทำ pm สว่านโรตารี่ ครับ hitachi dh ยี่สิบสี่ ph นะครับ ก็ ทำงานปกติดีนะครับ สำหรับคลิปวิธีการถอดประกอบลูกบิดปรับระบบนะครับ โดยละเอียดนะครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปชมได้นะครับแล้วก็ ชมที่ช่อง JK.Maintenance ไปช่างโจได้ครับ ก็จะมีรายละเอียดของลูกบิดปรับระบบทั้งสองระบบและสามระบบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ